ที่เข้มแข็งมาก หายากมาก
มีเพื่อนถามหาเอาถ่ายก่อน
ได้เลย
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแตงกวา
โต๊ะนี้มีอะไรไหมเพื่อนๆครับ ลาบ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็โต๊ะ
พี่สุวิทย์ค่ะ
นี่โต๊ะเพื่อนพี่สุวิทย์เพื่อนสุวิทย์นะครับ กำลังออกนะกำลังออกอาหารเรากำลังออก ถัดมาก็จะเป็น ปุ๊ระเบิดขวดครับ
ปิ้งย่างอยู่มุมนี้นะครับปิ้งย่างนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ร้านอาหารเปิดแล้วนะครับ เราเริ่มมีควันนะครับ ท่านสามารถทานอาหารได้เลยนะครับไม่ต้องรอ
แพ้โห
ดังเลย เขาบันทึกวิดีโอต้องแบบ
สร้างภาพสร้างภาพ
นี่จะเอาอะไรบอก
สร้างภาพ
ถามว่า เพื่อนชุดใต้พี่มันจะมาไหม มึงมาไกลเพื่อนเลยเนี่ย
จะถามคนแรก จะถาม
มา
ซุ่ม ซุ่มซุ่ม
ใช่ นี่ปลากระทิง
โชค
ปลากระทิงเนี่ย มากี่คนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะพักนึงเดี๋ยวจะยกอีกได้เดี๋ยวยกเย็นก่อนแล้วจะย้ายไปเลย
หนูแบกไหว
อะไรแล้วก็เดี๋ยว
โอ้ไม่มาเที่ยวนี้ไม่รู้จะมาเที่ยวไหนแล้ว
พี่แพ้ ไม่มาตอนนี้จะไปตอนงานสีดำ
เออ หมูยอจากอุบลหมูยอจากอุบล
โอ้โหอ้าว วางนี่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ที่ เคาน์เตอร์ เราจะรวมตัวกันประมาณ 5:10 นาทีนะครับ เพื่อเตรียมตัวถ่ายรูปก่อนแดดจะหมดนะครับ ที่หน้าเวทีนะครับ 5:10 นาทีนะครับ ความหล่อความสวยมาหน้ากล้องด้วยนะครับ
อืม
พี่นายเรียกพี่นาย
ได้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  ได้เลย จ๋าหมดแล้วเหรอครับ ได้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  อยากทานอะไรน้องน้องอยากทานอะไร จัดได้เลยครับครับครับ โอเคเปล่าท่านประธาน <laughs> เพิ่งจะได้จับกล้องเนี่ยที่เหลือจับผ่าน เอาขอคนละเฟรมขอคนละเฟรมเพื่อนๆสวัสดีครับเพิ่งจะได้จับกล้องเพิ่งจะได้จับกล้อง สวัสดีทุกคน บาวีบาวีมีเมียเด็ก คืนนี้ต้องออกเพลงนี้ต้องออก
ที่ เคาน์เตอร์ ขอเชิญหน้าเวทีด้วยครับ
ปลาช่อนหมักค่ะ
คิดถึงแม่ เคยไป โอไปน้อย